พาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ฟังแล้วก็ค่อนข้างที่จะเศร้าสลดเสียใจอยู่เหมือนกัน กรณีที่ชายไทยอายุในหกสิบเจ็ด ปี เขาไปทำงานที่เมืองโพซอนเกาหลีใต้นะคะ แต่ว่าแล้วจู่ๆวันหนึ่งเนี่ยก็หายตัวไป คนทางบ้านเองอย่างภรรยาเองก็พยายามที่จะตามหาแล้วก็ประกาศนะคะ คนไทยที่อยู่ที่นั่นที่เกาหลีใต้ก็พยายามที่จะออกกันตามหาสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าไปพบเนี่ยก็คือเป็นศพเสียชีวิตแล้วนะคะ คือเขาถูกเจ้าของฟาร์มหมูเนี่ยนำไปทิ้งไว้บนเนินเขาค่ะ ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตตอนนี้ยังรอผลชันสูตรศพ ในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศแล้วก็กระทรวงแรงงานบ้านเราก็เร่งประสานการช่วยเหลือแก่ทางครอบครัวแล้วค่ะ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่คนไทยที่อยู่ที่นู่นนะคะ คือไลฟ์สดแล้วก็มีการถ่ายคลิปในระหว่างที่ออกตามหาคนไทย
ฮะ
เออสิให้เลาไปมักส่งมักสาวเลาพู้นล่ะเลาอายุหกสิบกว่าสิเจ็ดสิบแล้ว
ที่หายไปแล้วก็ไปพร้อมกับในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ โดยในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศมีการติดตามความคืบหน้าการเสียชีวิตของนายบุญชูแรงงานไทยอ่ะที่ไปทำงานในฟาร์มหมูที่เกาหลีใต้
บัดนี้เขาเพิ่นก็เลยให้อั่นมานำหาบัดนี้มันน่าสงสัยเพราะว่าเพิ่นหายไปหลายมื้อแล้ว พวกแม่ว่าสิไปแจ้งตำรวจก็เลยย้านอั่นว่าแบบ
ล่าสุดเนี่ยสามารถติดต่อภรรยาของผู้เสียชีวิตได้แล้วนะคะ
ขอมาเบิ่งก่อนจักเทื่อจั่งซี้ โอ้ร้านกูก็บ่เปิดเด้อ
ขณะนี้อยู่ระหว่างประสานเพื่ออำนวยความสะดวกและก็ช่วยเหลือตามความเหมาะสม
เป็น กูเป็นสายสืบ
รวมถึงการติดตามคดีกันอย่างใกล้ชิดกับทางการเกาหลีใต้ค่ะ
กุ้ง เป็นสายสืบคักแน่
ทั้งนี้กระทรวงการต่างประเทศแสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิต และขอให้แรงงานไทยที่จะมาทำงานในเกาหลีใต้ปฏิบัติตามกฎและก็ระเบียบการจ้างงานที่ถูกต้อง
ถ้าเข้าไปมื้อนั้นอั่นเขาโทรเขาจับ
เพื่อให้ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย ในกรณีที่เจ็บป่วยหรือว่าเสียชีวิตค่ะ
ขณะที่นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับได้สั่งให้ทูตแรงงานประสานสถานทูตไทยในกรุงโซลเพื่อติดตามคดีรวมถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆของผู้เสียชีวิตและก็พร้อมให้แรงงานจังหวัดขอนแก่นนั้นไปเยี่ยมบ้านให้กำลังใจครอบครัวซึ่งก็พบกับภรรยาที่เป็นอาสาสมัครแรงงานตำบลทางขวางอำเภอแวงน้อยและก็ทราบว่ามีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนอายุสามสิบสี่ปี
หาเสื้อผ้าใส่บ่ทัน อยู่ไสโทรหาเถ้าแก่แหม ฮะ เอาโทรแหมคนเกาหลี
เรียนจบและทำงานแล้วครับอยู่ที่จังหวัดสระบุรีโดยทั้งคู่จะเดินทางไปจัดการศพของนายบุญชูที่เกาหลีใต้ด้วยตนเองในวันที่
เร็วเร็วฟ้าวเหี่ยว มื้อนั้นเธอมาหาแล้วเพิ่นว่าจั่งใด
สิบ มีนาคมนี้ครับ
คุณบุญชูเนี่ยเขาบอกว่าไปทำงานที่เกาหลีใต้เนี่ยมาเป็นสิบปีนะ
ฮะ
สามารถที่จะส่งเงินเนี่ยช่วยเหลือทางบ้านได้ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว
เอาบัดนี้ อั่น บ่แม่นเลา มักสาวติดสาวพู้นบ่
ก็คือ ส่งลูกเรียนจนจบปริญญาตรี
ครับ
แล้วก็แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินต่างๆได้
สวัสดี โอ
เขามีแพลนมีแผนนะ
๊ย บ่รู้อั่นเพิ่น
ฮะ
เห็นบอกว่า
เพิ่นเสียแหมหนู
จะเดินทางกลับมาอยู่
จะเกษียณ
เพิ่นก็เลยมีหมู่แหม
ประเทศไทยแล้วอ่ะก็คือวันที่
อืม
ยี่สิบมีนาคมอีกไม่กี่วันแต่ว่าก็
พู้นน่ะ อั่นฟาร์มหมูอั่นอยู่ในหุบเขาพี้น่ะ
มาเสียชีวิตเสียก่อนนะคะโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นมีการมอบเงินหนึ่งหมื่นบาทแก่ภรรยาของนายบุญชูค่ะ
ไกลบ่คะเลา เอ้าคือมาถิ้มแขแหงอยู่นี่ อ๋อ
ส่วนสำนักงานประกันสังคมก็แจ้งสิทธิประโยชน์นะคะที่นายบุญชูเนี่ยเคยเป็นผู้ประกันตนตามมาตราสี่สิบเอาไว้
นี่นี่โรงงานเลานี่ บัดนี้เลาเป็นคนเฒ่าแล้วเลาบ่ไปไสเลาสิโทรหาเมียเลาทุกมื้อทุกมื้อเลย
มีเงินบำเหน็จชราภาพเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทเพื่อมอบให้แก่ทายาทตามกฎหมายต่อไป
เออสิให้เลาไปมักส่งมักสาวเลาพู้นล่ะเลาอายุหกสิบกว่าสิเจ็ดสิบแล้ว
ทีนี้นายบุญชูไปทำงานที่เกาหลีใต้โดยที่ไม่ได้แจ้งผ่านกรมการจัดหางาน แล้วก็ไม่ได้เป็นสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศ สันนิษฐานในเบื้องต้นนะคืออาจจะเสียชีวิตเพราะปัญหาสุขภาพ หรือเพราะสภาพความเป็นอยู่ที่ไม่ถูกสุขลักษณะ หรืออาจจะเป็นเพราะอากาศค่ะ เนื่องจากว่านายจ้างเนี่ยพบว่า นายบุญชูเสียชีวิตก็ไม่กล้าที่จะไปแจ้งความ แต่ไปนำร่างของนายบุญชูเนี่ยไปทิ้งไว้บนเขาค่ะ จนทางตำรวจเนี่ยเข้าไปจับกลุ่มแล้วก็ตั้งข้อหาซ่อนเร้นอำพรางศพ ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตอาจจะต้องรอผลชันสูตรศพเนี่ยประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ด้วยกันนะคะคือทุกครั้งที่ภรรยาโทรไปตัวเองก็จะบอกว่า สบายดี
ครับ
ที่อยู่ที่อาศัยดี แต่พอไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่
อืม
อยู่ใกล้ๆกับเล้าหมูอะค่ะ
คือจริงๆแล้วเราพยายามย้ำพยายามเตือนอีกทีสำหรับคนที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศไปขายแรงงานในต่างประเทศไปให้ถูกกฎหมายนะครับเพราะว่าไปถูกกฎหมายเนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างที่คุ้มครองเราเป็นอย่างดี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เป็นเกราะในการคุ้มครอง การตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถตรวจสอบได้ อย่างกรณีนี้เป็นแรงงานที่เข้าไปแบบทำงานผิดกฎหมาย
ค่ะ
นายจ้างที่เกาหลีกฎหมายก็เข้มเหมือนกันนะถ้ารู้ว่าจ้างแรงงานที่ผิดกฎหมายไป
อืม ค่ะ
เขาก็ต้องมีความผิดด้วยเหมือนกันดังนั้นอันนี้ก็คงเป็นสภาพหนึ่งคือนายจ้างก็กลัวความผิดถูกไหมลูกจ้างเองก็ไปไปแบบไม่ถูกกฎหมายไม่ผ่านกรมการจัดหางานด้วย
อืม ค่ะ ใช่
ของแบบนี้พอเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้คือพอเวลาเกิดเรื่องขึ้นมามันยากเหมือนกันที่จะติดตามและให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ได้รับเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิประโยชน์ด้วยสำหรับคนไทยที่ไปทำงานในต่างประเทศนะคะอืม
ครับ อย่างเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันหมดไปแล้วล่ะ
อืม
ตอนสิ้นเดือนกุมภาที่เกาหลีใต้ให้พีน้อยใช่ไหม่ให้มาแสดงความจำนงเลยว่าให้กลับประเทศขอกลับประเทศหลังจากทำงานผิดกฎหมาย
อืม ค่ะ ใช ค่ะ
แล้วจะไม่ติดแบล็คลิสต์แต่ต้องดูว่าท่านรัฐมนตรีอาจจะมีเรื่องของการประสานใหม่ทีหนึ่งอาจจะมีการขยายเวลาได้หรือไม่เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่ามันหมดเวลาไปแล้วเมื่อสิ้นเดือนกุมภาที่ผ่านมา